มีจตุโลกบาลนะฮะเป็นวิหารด้านหน้ามีอุโบสถเป็นหลักนะมีพระประธานสามองค์เนี่ย
ซ้ายขวามีมีอะไรอีกไหมคะ
โบสถ์ของจีนเนี่ยนิยมสร้างพระอรหันต์สิบแปดองค์ก็ถือ
สิบแปดอรหันต์
อ่าสิบแปดอรหันต์ถือว่าท่านเป็นผู้ดูแลนะฮะ
พระพุทธเจ้า
รักษาพระธรรมของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
นะครับในส่วนด้านหลังเนี่ยที่นี่ก็จะมี
เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
วิหารพระกวนอิมโพธิสัตว์นะฮะ
ค่ะ
เราถือว่ามหายานเนี่ย concept หลักก็คือการุณา กวนอิมเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความการุณาเป็นสัญลักษณ์ของความการุณา
มือที่มีมากๆนี่คือ
คือความการุณาเนี่ยก็คือการ
ให้
ให้แล้วก็ช่วยนะฮะสัญลักษณ์ของพระกวนอิมก็คือช่วยทุกคนนะหนึ่งพันพระกรหนึ่งพันเนี่ยพระหัตถ์หนึ่งพันเนี่ยหมายความว่าช่วยคนทุกคนแล้วถ้าเรามองมองไปที่ที่รูปท่านเนี่ย
ค่ะ
ในในพระหัตถ์เนี่ยจะมีตาอีกหนึ่งพัน หมายความว่านอกจากช่วยแล้วยังดูแล
อือฮึ
อ่าดูแลสอดส่องนะฮะไม่ได้ช่วยเฉยๆไม่ได้ช่วยแล้วก็เหมือนกับอ่าแค่เอาของมาม่าไปแจกแล้วก็ทิ้งไปไม่ใช่
ค่ะ ปางถือน้ำกับเทน้ำเนี่ยต่างกันไงอาจารย์
อ่า ครับ เอ่ออันนี้ถือว่าท่านน้ำเนี่ยก็คือความกรุณาที่ช่วยให้สรรพสัตว์และเป็นน้ำแห่งปัญญา อ่าอย่างอย่างที่เขาเรียกว่าธรรมวารีคือไม่ใช่น้ำธรรมดาเป็นน้ำที่กอบด้วยธรรมะ อ่าคือเป็นธรรมะจากใจของพระพุทธเจ้าที่หลั่งไปสู่
อือฮึ
สรรพสัตว์หรือโลกมนุษย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วจำเป็นไหมคะว่าด้านหลังโบสถ์เนี่ยจะต้องเป็นวิหาร
ด้านหลังโบสถ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิหารอย่างเช่น
พระโพธิสัตว์กวนอิม
เอ่ออย่าง วิหารพระพุทธเจ้า สามพระองค์นะพระอมิตาภะก็มักจะอยู่ด้านหลังนะหรือวิหารกวนอิมหรือว่า บางแห่งก็จะเป็นวิหารบูรพาจารย์ นะฮะ
บุรพาจารย์เช่น
ก็หมายถึงว่าบูรพาจารย์ที่ท่านสร้างวัด
อ๋อ
ปฐมเจ้าอาวาสนะแต่เนื่องจากที่นี่หลวงพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
ก็ยังไม่มีวิหารบูรพาจารย์นะฮะก็
เพราะถือเป็นกตัญญูใช่ไหมคะจึงต้องมีบุรพาจารย์
อ่าใช่ครับเป็นความกตัญญูที่นี่ก็เป็นวิหารพระโพธิสัตว์
แล้วเขามักจะสร้างเฉพาะเอ่อองค์แรกหลวงพ่อองค์แรก
องค์องค์แรกครับสร้างรูปองค์แรกครับ
ที่สร้างวัดไว้
อ่ะ
ค่ะทำไมที่นี่เลือก ภาพเจ้าแม่กวนอิมคะ
เอ่อ ที่นี่เป็นเนื่องจากว่า พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยเป็นหัวใจของมหายาน นะฮะ หัวใจมหายานอย่างที่อย่างที่คุยกันก็คือความกรุณานะฮะความกรุณาเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าขาดความกรุณาเนี่ยพุทธศาสนาก็ไม่ต่างกับศาสนาอื่นเลยนะฮะก็เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านกรุณาต่อสรรพสัตว์ ถึงจะ ค้นพบพระธรรมนะถ้าท่านคิดว่าค้นพบพระธรรมเพื่อพระองค์เองเนี่ยพระธรรมจะไม่เกิดเลยแต่พระธรรมเกิดเพราะพระองค์สงสารสรรพสัตว์ว่าทำไมจะต้องเกิดแก่เจ็บตายเพราะฉะนั้นการที่พระพุทธองค์เนี่ยทรง ออกผนวดเนี่ยก็เพื่อสัตว์โลก
อือฮึ
ไม่ใช่เพื่อพระองค์
อือฮึ
ไม่ใช่ตัวตัวพระองค์เอง